สวัสดีหนึ่งครั้งครับผมโอ้โห พี่ๆน่ารักทุกคนเลยนะฮะเมื่อกี้ดูอยู่ข้างเวทีเต้นกันกระจายเลย
ใช่ เป็นเงินกระจายผมว่าข้างหลังครับผมพี่พี่ข้างหลัง
โอ้โห
ไม่กล้าเดินมาข้างหน้าหรือว่าอย่างไรฮะ ไม่ต้องกลัวผมกัดครับผมฉีดยาแล้วครับผม
เขาบอกว่าชูมือแล้วชูมือแล้ว
ชูมือแล้วเนาะ
ชูมือแล้วบอกงี้ด้วยบอกไม่มาหรอกนั่งกินโต๊ะจีนอร่อยกว่า
ทานโทษนะคุณพี่ที่ยกมือขึ้นมาสายเนี่ยเหนียงชัดมากนะเอาจริงนะตรงนี้สายกันจิ๊บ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 เลยนะ
ไป
มาเต็มหน้าได้
ไปแซวเขาเออ
แซวกันนิดนึง
แซวนิดนึงแล้ววันนี้วันแห่งความสุขเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะปีใหม่กันแล้วก็อยากให้ทุกคนเต้นเอาเหงื่อออกซะหน่อยก่อนปีใหม่จะได้แบบเฮ้ยเริ่มต้นปีจะได้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
ใช่ ใช่ ครับผมสิ่งที่ไม่ดีนะครับผม บางทีอยากจะพูดออกมาอยากจะด่าออกมาตะโกนด่าไปที่ซีดีได้เลยครับผม
โอ้โห อะไรไม่ดีโยนมาให้น้องหมดเลยนะเดี๋ยวก่อน
อ่า เอาเป็นว่ามาถึงเพลงต่อไปดีกว่า
ครับ
อันนี้ผมให้พักเหนื่อยพักหายใจกันก่อนเพลงต่อไปมีชื่อว่า
ว่า
คนใจง่ายครับผม
อ่า อ้าวเงียบไม่รู้จักกันหรอครับผมขอเสียงกรี๊ดได้แล้ว
แต่จะพึ่งสิหลายคนไม่ว่างโพสต์ลงเฟซบุ๊กอยู่
เออ เออมัวแต่ถ่ายรูปกันแล้ววันนี้
เออ
นะครับผมโอเค
ข้างหลังที่นั่งอยู่แหมนั่งหลังเลยกันเลย
เออไปแล้ว
ข้างหลัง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 เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้มาแล้ว เชื่อเฮ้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  เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยข้างหลังนี่หนาแน่นมาก ใครที่ไม่กล้าขึ้นไปข้างหน้ามาเต้นกับผมตรงนี้ได้
จงใจเธอจนได้จงใจเธอจนได้เปิดเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดีว่าแล้วมันว่าไงจ๊ะ
บางทีเธอก็ใช่
บางทีก็ไม่ใช่หรือเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
คิดยังไงว่า
อย่าทำให้
รักเดียวมันล้นเดียวมันรัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้
ถ้าไม่รัก
เขาใจขึ้นมาไม่ต้องวิ่งจอ มันทำให้เธอตลอดถ้าเธอไม่ตอบแล้วเธอจะว่ายังไง จัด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  จัดจัด จัดจัดจัด ขอบคุณครับ
จะได้ เลยชอบคุณได้ ชื่อฉัน
ขอดูมือหน่อย
ทำให้ฉันใจสั่น แค่
ถ้ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้ เดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไงจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ใครอยากฟังตามมาบ้างอ่ะ
อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเขาจะขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เธอตลอดฉันเธอไปรอแล้วเธอจะว่ายังไง
โอ้ยข้างหน้าเพลินเลยอ่ะ
ช่วยหน้าเลยแล้ว
ดึงพี่หน่อยเร็ว
หมดแล้ว
ขึ้นไม่ได้ อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไว้ไม่ไหว
รักมันปากหัวใจ
ดึงหน่อย
จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเขาจะขึ้นขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ขอบคุณครับ
ขอบคุณ